มีกำลังใจให้ด้วยนะคะแม่
ได้ค่ะอ่ะ
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบแปดอัน
สวัสดีค่ะน้องณดามาแล้วจ้าวันนี้นะคะ ก็จะไปรีวิว Pop it สามอันนี้นะคะมีกี่อันของหนูมีก็อันรูปม้ากับรูปนกค่ะ
อ่าวันนี้นะคะ แม่เดือนกับน้องณดานะคะ จะมารีวิววิธีการเล่น Pop it นะคะ ประโยชน์ของ Pop it นะคะ ก็จะช่วยเสริม สร้างเอ่อกล้ามเนื้อนะคะ ของน้องให้แข็งแรง
ให้ร่างกายเราแข็งแรง
ใช่ค่ะ
ยกของหนักๆได้ค่ะ
อ่าใช่ค่ะอ่ะ แต่วันนี้แม่แม่เดือนมีวิธีการเล่น Pop it อีกแบบหนึ่งมาฝากนะคะ ก็คือจะให้น้องนะคะ นับปุ่ม ในแต่ละอันของ Pop it ว่ามีจำนวนกี่อันนะคะ เป็นการฝึกนับเลขของน้องด้วยนะคะ
เรามาเริ่มจากนกปากก่อนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดค่ะสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองโอ้เก่งมากเลยค่ะมียี่สิบสองอันค่ะ
อันต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่ม นับม้าบ้างนะคะ ว่ามีกี่อันนะคะ อ่า เริ่มได้เลยค่ะ
มีกำลังใจให้ด้วยนะคะแม่
ได้ค่ะ อ่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดอัน
อ่าค่ะ ถ้าถ้าว่ามีวิธีเล่นแบบไหนที่ไม่เหมือนของน้องณดานะคะ ก็เม้นมาบอก
เด็กต้องระวังตัวด้วยนะคะฉีดแอลกอฮอล์ก่อนแล้วก็จับเลยนะไล่นะคะ
อ๋อใช่ค่ะ เวลาของมาส่งนะคะอย่าลืมฉีดเจลแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันเชื้อโควิดนะคะ
มีคนเป็นโควิดทั้งบ้านกันเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ต้องระวังตัวกันให้ดีๆนะคะ
ถ้าวันไหนโควิดหายเดี๋ยวค่อยไป
อ่า
ไปหาเพื่อนๆได้
อ่าใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านกันทุกวันไม่ได้ไปไหนเลย
เพื่อนๆเพื่อนๆพวกเราเราก็อดทน
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องอดทนเหมือนเดียวเพื่อนพี่พี่พี่เพื่อนๆเขา
ใช่ค่ะ ต้องอดทนต้องอยู่บ้านนะคะ ยังยังออกไปไหนไม่ได้
เหมือนคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ยังใส่เมสเลย
อ่า ใช่ค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม
กด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ